คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลัง สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร วิ่งล่างสูตรที่ 3 นะครับ โดยสถิตินะครับในสูตรนี้นะครับ เข้าตั้งแต่1ธันวาคม64นะครับ1ธันวาคม64นะครับ11งวด11งวดการคำนวณติดนะครับ เรามาดูนะครับ ในสูตรของวิ่งล่าง นะครับ เรามาดูกันเลยว่ามันคำนวณกันแบบไหนนะครับในสูตรนี้1ธันวาคมครับออก100 994 2ตัวล่างออก84ใช่ไหมครับ เรามาดูครับ หลักแสนรางวัลที่1คูณด้วย3หลักหมื่นรางวัลที่1คูณด้วย3นะครับบวกด้วย หน่วยหลังครั้งที่1หน่วยหลังครั้งที่2นะครับ1คูณ3ได้3 3บวก3 3คูณ3คูณ3ได้0 1บวกก็เป็น3บวก0บวกด้วย4บวกด้วย4นะครับ ได้3 3 3บวก4เป็น7 7 7บวก4เป็น11 11บวก11บวก ขอโทษนะ11 11บวก0ก็เป็น11 4 1 1บวก1เป็น2 2บวก3คงที่ได้5 5บวก8 5บวก5บวก8ก็เป็น13 4 3 3บวก4เป็น7ได้1 2 5 3 7นะครับ ต่อมาครับ16ธันวาคม16ธันวาคมครับ2ตัวล่างออก70ครับเลข7 เลข7หลัก10ล่างนะครับ16ธันวาคมนะครับ16ธันวาคม16ธันวาคมครับคำนวณได้5 6 5 6 9 7 1 5 6 9 7 1เราก็มาดู30ธันวาคมครับ30ก่อน5 6 9 7 1ใช่ไหมครับ5 6 9 7 1 30ธันวาคมครับ63 2ตัวล่างออก19เมื่อกี้5เลยนะ1 5 6 9 7 1ใช่ปะ5 6 9 7 1เลข1เลข1กับเลข9ครับมา2ตัวล่างเลย1กับ9นะครับ1และ9มา2ตัวล่างครบเลยครับ ต่อมา30ธันวาคม63นะครับคำนวณได้90315 90315เรามาดูครับ เลข1กับเลข5 2ตัวเลย มาครบ2ตัวล่างเลยครับ15 17มกราคม64นะครับเรามาดูนะครับ คำนวณได้78193 78193นะครับเรามาดู นะครับ17มกราคม64นะครับออก2 1กุมภาพันธ์ออก97ใช่ปะ97มา2ตัวล่างเลย97 97นะครับโอเค ต่อมาครับ1กุมภาพันธ์1กุมภาพันธ์ครับ1กุมภาพันธ์64คำนวณได้90315 90315 90315นะครับเรามาดู16กุมภาพันธ์ครับ16กุมภาพันธ์16กุมภาพันธ์64ครับ2ตัวล่างออก39 39มา2ตัวมา2ตัวล่างนี่39 2ตัวล่างครบ มา2ตัวล่างครบเลย3และ9ต่อมาครับ16กุมภาพันธ์16กุมภาพันธ์64นะครับคำนวณได้23648 23648นะครับเรามาดู1มีนาคมสิ1มีนาคมออก73 73นะครับเลข3เลข3กลับมาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง นะครับ ต่อมาครับ ต่อมา1มีนาคมครับ1มีนาคม64นะครับคำนวณได้7819193 78193นะครับเรามาดู16มีนาคม ออก8 9 0 4 2 2 1 9เลข1กับเลข9มา2ตัวล่างครบเลยเห็นไหม ต่อมาครับ16มีนาคมครับ16มีนาคม64นะครับคำนวณ2ตัวล่างได้34759 34759นะครับเรามาดู 3 4 7 5 9 1 เมษายนออก4 7 2 2 7 0 2 9 0 5นะครับ เลข5ครับนี่เลข5เลข5อันนี้มาในเลข5มาในตำแหน่งของ เลข5เลข5ครับเลข5มาตำแหน่ง เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมา1เมษายน1เมษายนนะครับ4 7 2 2 7 0 2 9 0 5นะครับ4 3 12 2บวกด้วย7 3 21บวก1บวกด้วย3บวกด้วย7นะครับได้เท่ากับ13 13บวก0เป็น13ใส่3 3บวก1ที่เป็น4 4บวก3ที่เป็น7 7บวก8 7บวก8เป็น15ใส่5 5บวก4เป็น9ได้3 4 7 5 9 3 4 7 5 9รับดูนะครับ16เมษายนออก1 0 0 7 8 7 2ตัวล่าง56นะครับ56เลข5ครับ มาตำแหน่งของหลัก10ล่าง16เมษายนครับ16เมษายนออก1 0 0 7 8 7 2ตัวล่าง56นะครับเรามาดูกันต่อ1คูณ3ได้3 3 3 0คูณ3ได้0บวกด้วย8บวกด้วย4เท่ากับ15 15บวก0ก็เป็น15ใส่5 5บวก1ที่เป็น6 6บวก3 6บวก3เป็น9 9บวก8เป็น17 17 7บวก4เป็น11ใส่1ได้5 6 9 7 1 5 6 9 7 1เรามาดูนะครับ ต่อมาครับ2พฤษภาคมครับออก5 0 1 2 7 2 2ตัวล่างออก18เลข1ครับเลข1มาตำแหน่งของ นี่ครับ เลข1มาตำแหน่งของหลัก10ล่าง นะครับ ต่อมาครับ2พฤษภาคม2พฤษภาคมเรามาดูสิ ครับออก5 0 1 2 7 2 2 1 8นะครับเราดู5 3 15ก็คือ5 5บวกด้วย0คูณ3ได้0บวกด้วย8บวกด้วย9ได้เท่ากับ22 20 22 22บวก0ที่เป็น22ใช่ไหมใส่2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก3คงที่เป็น6 6บวก8 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14ใส่4 4บวก4คงที่เป็น8ได้2 3 6 4 8 2 3 6 4 8เรามาดู16พฤษภาคมที่16พฤษภาคมออก6 8 4 5 7 9 2ตัวออก1 4 1 4มีไหม x 4มาตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างเห็นไหมครับ ต่อมา16พฤษภาคมครับ 16 พฤษภาคม ดูใส่กระดาษอีกแผ่นแล้วกันนะครับสักครู่นะครับ ได้ไหม โอเคได้แล้วครับ โอเคนะครับดูแต่กระดาษแผ่นนี้ดูแล้วกัน นะครับ จะได้เห็นชัดมากขึ้นเห็นชัดขึ้นไหม โอเค นะครับ6 3 10 6 3 18บวกก็คือ8บวกด้วย8 3 24บวก4บวกด้วย6บวกด้วย0ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับอ่ะลองรวมสิ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่า18นะครับ18 18บวก0ของที่ก็เป็น18ใช่ไหม18บวก0ที่ก็ได้เป็น18ใส่8 8บวก1ของที่เป็น9 9บวก3ของที่9 10 11 12ใส่2 2บวก8ของที่เป็น10ใส่0 0บวก4ของที่ได้4ได้8 9 0 2 0 4 8 9 2 0 8 9 2 0 4อ่ะโอเคนะ8 9 2 0 4แล้วก็มาใส่ในส่วนกระดาษ ที่เราใช้กำลังใช้เก็บสถิติ ได้อะไรนะ8 9 2 0 4นะครับวิ่งล่าง อ่ะ capture ครับ8 9 2 0 4อาจจะมาคู่แบบหลายๆงวดก็เป็นไปได้นะ อ่ะลองจับคู่ลองจับเป็นคู่ดูนะ89 82 80 84นะครับแล้วก็เป็นอ่ะ92 90 94 20 24 04 อันนี้จับขำๆนะ ไม่เอาผมไม่การเลขเบิ้ลให้ละกันนะ อ่ะ เดี๋ยวจะเยอะเกิน โอเคนะครับ เพราะเห็นบางว่ามันมาคู่เห็นปะ มาคู่กัน มาคู่กัน แต่ถ้ามาเลขเบิ้ลก็ไม่รู้นะก็ลองดูแล้วกันนะครับต้องตัดสินใจดู นะครับอันนี้จะเป็นสูตรของวิ่งล่างสูตรที่3นะครับ เข้าตั้งแต่1ธันวาคม1ธันวาคม1ธันวาคม6ต้องเป็น6 3 10ต้องเป็น1ธันวาคม6 3ใส่พศผิด1ธันวาคม63 11งวดครับ โอเคนะครับ วิ่งล่างสูตรที่3รู้ก่อนร้อยก่อนกับจุดหวยโชคเศรษฐีครับรับชมเสร็จก็ฝากกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ลง Facebook ตนเองนั่นแหละครับ นะครับแชร์ลงในไลน์ก็ได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันครับ ขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ